ฉันเกลียดน้องสาวของฉันมาก เธอชื่อว่าทิฟฟานี่ เราอายุห่างกันแค่1 ปี ฉันอายุ20และเธออายุ19พูดตรงๆเลยว่า เธอคือคนที่น่ารำคาญที่สุดในโลก ตั้งแต่เด็กเธอชอบสร้างเรื่องและโทษฉัน ในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ วันหนึ่ง เธอทำแจกันสุดรักของแม่ตกแตก และเธอก็โทษว่าฉันเป็นคนทำ แถมแม่ก็เชื่อเธอด้วย ฉันเลยถูกกักบริเวณทั้งเดือน เพราะเธอคนเดียว มันแย่ลงเรื่อยๆ เมื่อเราเข้าสู่วัยรุ่น เธอขโมยเสื้อผ้าฉัน และเครื่องสำอางของฉันไปใช้ โดยไม่ขอสักคำ และเพราะฉันอายุมากกว่าเธอ ฉันเลยต้องทำงานบ้านทั้งหมด เธอคือเด็กเหลือขอที่มักจะได้ทุกอย่าง และฉันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพ่อกับแม่ก็ชอบเธอมากกว่าฉัน เธอมักจะได้รางวัล เพราะเธอเล่นกีฬาเก่ง และชนะรางวัลสูงสุดในการแข่งขัน แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อฉันกลับบ้าน พร้อมกับรางวัลชนะเลิศ ในการแข่งขันวาดรูป แต่พ่อกับแม่ก็ไม่แม้แต่จะแสดงความยินดีกับฉันเลย นี่มันไม่ยุติธรรมจริงๆ แล้วไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ ที่รักเธอมากกว่าฉัน แต่เป็นทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะลุงแดนของพวกเรา เขาไม่ใช่ลุงจริงๆของพวกเราหรอก เขาเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องของพ่อ หรืออะไรสักอย่าง แต่พวกเราเรียกเขาว่าลุงแดน เขายังหนุ่ม และเป็นลุงที่เจ๋งมากๆ แล้วยังเป็นคนที่ยอมให้เรานอนดึกได้ เขามักจะมาเป็นพี่เลี้ยง ตอนนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน ลุงแดนและทิฟฟานี่ชอบฟังเพลงแนวเดียวกัน และเมื่อฉันเข้าไปถามว่า พวกเขาฟังเพลงอะไรกันอยู่ พวกเขาก็แค่หัวเราะฉัน แล้วพวกเขาก็ไม่สนใจฉันเหมือนเดิม ฉันรู้สึกแย่มากๆ เหมือนถูกทอดทิ้งเลย แล้วยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ก็เหมือนกับว่าทิฟฟานี่กับลุงแดนก็สนิทกันมากขึ้น เหมือนเขากำลังเดทกันยังไงอย่างนั้นเลยอะแหวะ นี่มันน่าขยะแขยงจริงๆ หลายๆ ครั้งที่ฉันเห็นพวกเขาอยู่ด้วยกัน พวกเขานั่งใกล้กันมาก ครั้งหนึ่ง ฉันสาบานได้เลยว่า ฉันเห็นพวกเขาจับมือกัน ตอนกำลังดูหนัง ฉันอยากจะบอกเรื่องนี้กับพ่อแม่มาก แต่มันก็คงไม่มีประโยชน์ เพราะพวกเขาก็คงไม่เชื่อฉันอยู่ดี เพราะทุกครั้งที่ฉันบอกอะไรพวกเขาเกี่ยวกับทิฟฟานี่ พวกเขาก็จะดุฉัน แล้วบอกว่าเลิกทำตัวโหดร้ายกับน้องได้แล้ว คุณรู้อะไรไหม พ่อกับแม่ของฉันทำให้ฉันคิดถึงซินเดอเรลล่าขึ้นมาเลยล่ะ ฉันทนดูหนังเรื่องนี้ไม่ได้เลย เพราะน้องสาวของฉันเปรียบเสมือนน้องสาวต่างแม่ และแม่ก็เปรียบเสมือนแม่บุญธรรมใจร้าย ผู้คนชอบพูดว่าฉันกับน้องดูไม่เหมือนกันเลย เธอมีผมบลอนด์เป็นลอนและสูงมาก แต่ผมของฉันตรงสีน้ำตาล และอีกอย่างคือฉันตัวเตี้ย ฉันมักจะมองเธอกับแม่ และคิดว่าทำไมเราดูไม่เหมือนกันเลย และมันก็ทำให้ฉันคิดขึ้นมาได้ว่า ฉันอาจถูกรับมาเลี้ยงก็ได้ เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะรู้ได้ ฉันเลยตัดสินใจที่จะไปตรวจ DNA ราคามันประมาณ $300 ฉันเริ่มเก็บเงินใส่ออมสินไว้ แต่มันก็ใช้เวลานาน แล้วในที่สุด ฉันก็เก็บเงินได้ครบ แล้วฉันก็ไปทำการทดสอบทันที ฉันรอผลการทดสอบด้วยความกังวล ฉันจะทำยังไง ถ้าหากฉันถูกรับมาเลี้ยงจริงๆ และเมื่อผลการทดสอบออกมาแล้ว มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ฉันคิดเลยแม้แต่น้อย ฉันไม่ได้เป็นคนที่ถูกรับมาเลี้ยง แต่มันเป็นทิฟฟานี่ต่างหาก ฉันกลับบ้านไป เพื่อคุยกับพ่อแม่เรื่องนี้ แม่ของฉันร้องไห้ออกมา แล้วพูดว่ามันคือเรื่องจริง แล้วความจริงก็กระจ่าง พ่อกับแม่ของทิฟฟานี่เสียชีวิตไปในอุบัติเหตุทางรถยนต์ แล้วแม่ก็รับเธอมาเลี้ยง เพราะเป็นเพื่อนสนิทกับแม่ของทิฟฟานี่ ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย แล้วแม่ก็บอกอีกว่า แม่เสียใจกับทิฟฟานี่มากๆ เลยให้ความสนใจกับเธอเป็นพิเศษ แต่ถึงแม้ฉันจะรู้สึกเสียใจกับเธอ แต่ฉันก็คิดว่ามันก็ไม่ยุติธรรมอยู่ดี ฉันเป็นลูกแท้ๆของพวกเขานะ พวกเขาต้องรักฉันมากกว่าสิ ระหว่างที่เรากำลังคุยกันนั้น ทิฟฟานี่ก็กลับมาพอดี ฉันรีบเก็บผลตรวจ DNA ไว้ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตของฉัน และเปลี่ยนเรื่องคุย แล้วฉันก็ลืมมันไปเลย ว่าเก็บผลตรวจไว้ในกระเป๋าเสื้อ พอไม่กี่วันต่อมา ฉันได้ยินเสียงทิฟฟานี่ร้องไห้ และเมื่อฉันวิ่งไปดู ฉันก็เห็นเธอใส่เสื้อแจ็คเก็ตของฉันอยู่ และถือผลตรวจไว้ ตอนนี้เธอก็รู้แล้วสินะ แน่นอนว่าฉันต้องเข้าไปปลอบใจเธอ แต่มันถูกไหม ที่เธอเอาเสื้อของฉันไปใส่โดยไม่ขอก่อน แต่ไม่ว่ายังไง เธอก็ต้องรู้ความจริงสักวันอยู่แล้ว ในที่สุด ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ แต่พ่อกับแม่ก็ให้ความสนใจกับเธอมากกว่าเดิมอีก พวกเขารู้สึกผิดที่เก็บความลับที่ใหญ่หลวงมานาน แต่ทิฟฟานี่เธอกลับกลายเป็นคนเงียบๆ มันแปลกจริงๆ แล้วทุกๆวันเธอก็ชอบออกจากบ้านไปตอนค่ำๆ จนกลับมาดึกตลอด แล้วลุงแดนก็ไม่ค่อยมาหาเราที่บ้านแล้ว และฉันก็เริ่มสงสัยอะไรบางอย่าง คืนหนึ่ง ฉันไปดูหนังกับเพื่อนที่โรงหนัง แล้วฉันก็เห็นลุงแดนและทิฟฟานี่กำลังจูบกัน ฉันนั่งอยู่ที่นั่งด้านหลังของพวกเขาไปไม่ไกล พวกเขาเลยไม่เห็นฉัน ฉันคิดว่าเพราะทิฟฟานี่รู้แล้วว่าไม่ได้เป็นญาติกับลุงแดน เธอเลยคิดว่ามันโอเค ที่จะเดทกับเขาในที่สาธารณะ ฉันรีบกลับบ้าน และต้องบอกพ่อกับแม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันช็อกมาก เมื่อพวกเขาเชื่อฉัน พ่อบอกว่าเขาก็สงสัยว่าทำไมลุงแดนถึงไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเลยช่วงนี้ และเมื่อทิฟฟานี่กลับมาบ้าน พ่อแม่ก็โกรธมากและดุเธอ พวกเขาบอกให้ทิฟฟานี่หยุดความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับลุงแดนทันที ฉันไม่เคยเห็นพวกเขาดุขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วคุณรู้ไหมว่าทิฟฟานี่ทำยังไง เธอหนีออกจากบ้าน และพวกเราก็ไม่รู้เลยว่าเธอไปที่ไหน แต่ฉันเดาว่าเธอต้องไปอยู่กับลุงแดนแน่ๆ มันผ่านไปหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่เธอหนีไป และฉันก็รู้สึกแย่ที่บอกพ่อแม่เรื่องนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ฉันควรอยู่ข้างพ่อกับแม่ และพยายามจะหาทิฟฟานี่ และขอให้เธอทิ้งลุงแดน แล้วกลับมาอยู่ที่บ้าน หรือฉันควรจะบอกให้พ่อกับแม่ทำความเข้าใจ และยอมรับกับเรื่องนี้ เพราะยังไง พวกเขาก็ไม่ได้เป็นญาติกันอยู่แล้ว